ครับก็งานอดิเรกของผมก็คือเล่นเกมเป็นหลักหลักๆที่เกมที่เล่นก็คือ
อืม
LOL League of Legends ครับเล่นกับคนนี้แล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ชอบเพราะว่าชอบด่ากัน
อืม อ๋อ อืม
ด่ากันสนุกดี ได้คอนเทนต์นี้แล้วก็อีกแล้วก็มี ที เอฟ ที ที่เล่นด้วย ก็คือเกมเดียวกันแต่ว่าคนละคนละหมวดโหมดเกมครับอันนั้นมันใช้สมีเล่น Yu-Gi ด้วยเพราะว่าโดนเพื่อนมันบังคับเล่นจนตอนนี้ติดไปแล้ว
เป็น inspiration หรือเปล่า
โดนบังคับเลยจ้ะ
<laughs>
โดนบังคับว่าเล่นเถอะเล่นเถอะเนี่ยเมื่อไหร่จะเล่นสักทีแล้วนี้ก็อีกคนนึงอยู่แบบว่า เอ่อหลักๆก็มีอยู่สามเกมนี้จริงๆเมื่อก่อนเคยชอบเล่นเกมแนวยิงปืนแบบ Battlefield อะไรเงี้ยครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นแล้วมันแพงเกินซื้อไม่ไหวแล้วก็เกมมันกระจอกลงเยอะเลย
อืม อ๋อ อืม
กูตามไม่ให้กูเลยรู้ไง หลักๆก็มีประมาณนี้ครับแล้วก็มีชอบฟังเพลงมีร้องเพลงด้วยแต่ว่าร้องแบบร้องคนเดียวอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนแนวเพลงก็ได้ทุกแนวอยู่แล้วไม่ได้แบบว่าติดอะไรขนาดนั้น
อืมอืม
แล้วก็มีชอบทำอาหาร
อ่า
เวลาว่างๆหรือแบบคิดอะไรไม่ออกว่าจะกินอะไรก็เปิดตู้เย็นดูว่าเหลืออะไรบ้างแล้วก็เอามาทำกิน
อืม
เออ
ส่วนใหญ่ชอบทำแบบอาหารมีแบบเป็นสไตล์ไหมแบบจีนไทยหรือว่าได้หมด
ได้หมดอยู่แล้วครับแต่หลักๆชอบทำผัดกะเพรากินชอบลองไว้ด้วยว่าเมื่อไหร่มันจะอร่อยสักที
ได้หมด อ๋อ
เออเน้นเน้นโซเดียมเป็นหลัก
อาจจะเลือก low sodium
แล้วก็บางที แล้วก็ทำข้าวผัดชอบทำข้าวผัดด้วยหลักๆก็ทำสองอย่างนี้หรือบางทีก็
อืม อืม
แล้วแต่ว่าไหนบางทีก็เอามาม่ามาทำทำมั่วเลยถ้าเราอยากทำอะไรเราก็ทำ
อืม อืม
แล้วก็ ไม่มี <laughs> มีประมาณนี้
อืมครับขอบคุณค่ะ
ครับ